ประวัติครูบาศรีวิชัย นักบุญผู้ยิ่งใหญ่แห่งล้านนาไทย พอสังเขป ชาติกำเนิดของครูบาศรีวิชัย ท่านครูบาศรีวิชัย ได้กำเนิดณกระท่อมน้อย ท่ามกลางหุบเขาของบ้านปาง อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน เป็นบุตรคนที่สี่ของนายควาย และนางอุสา เป็นคนยากจน หาเช้ากินค่ำไปวันๆ นิมิตหมายก่อนตั้งครรภ์ครูบาศรีวิชัย นิมิตหมายก่อนที่นางอุสาจะตั้งครรภ์บุตรคนที่สี่นั้น คืนหนึ่งนางอุสาได้ฝันว่าได้เข้าไปในป่าลึก เห็นต้นไม้โพธิ์ใหญ่มากต้นหนึ่ง แผ่กิ่งก้านสาขาร่มกว้าง และมีสรรพสัตว์ใหญ่น้อยนานาพันธุ์มาอาศัยอยู่ตามร่มโพธิ์อันมีกิ่งทอดร่มกว้างนั้นเต็มไปหมด ดูแล้วทำให้เพลิดเพลินอารมณ์ เป็นบรรยากาศที่น่าประทับใจเสียนี่กระไร เหมือนโลกทั้งสามมารวมกัน ณ จุดนี้ เป็นบรรยากาศที่อบอวลไปด้วยความรัก ความเมตตาซึ่งกันและกัน เมื่อฟ้าสางสว่างแล้ว นางอุสาก็เล่าเรื่องความฝันให้นายควายฟัง และได้ปรึกษากันจนเข้าใจว่านี่เป็นนิมิตที่ดี ตั้งแต่วันนั้นนางอุสาก็ตั้งครรภ์บุตรคนที่สี่ เหตุการณ์ที่อัศจรรย์ขณะครูบาศรีวิชัยคลอดจากครรภ์มารดา พอครบกำหนดคลอด ขณะที่นางอุสาเจ็บจวนจะให้กำเนิดนักบุญผู้ยิ่งใหญ่แห่งล้านนาไทย วันนั้น พระอาทิตย์คล้อยต่ำลง นายควายพร้อมญาติพี่น้อง และหมอตำแยต่างก็เฝ้าเอาใจใส่ เพื่อให้ทันนางอุสาทุเลาความเจ็บป่วย ทันใดนั้น ท้องฟ้าก็สว่างโล่งกับวิปริตมืดครึ้มทันที พายุพัดกระหน่ำ พาเอาสายฟ้าฟาดเทลงโครมจากฟากฟ้า เสียงฟ้าร้องคำรามสนั่น อุศนีฟาดเปรี้ยงปร้างลงมา ทันใดนั้นแผ่นดินก็ไหวสั่นสะเทือนไปทั่ว ทำให้กระท่อมน้อยหลังนั้น โอนเอนปานจะเอียงลง ในวินาทีนั้น ทารกน้อยก็คลอดออกมา พร้อมกับเสียงร้องไห้ เป็นที่น่าอัศจรรย์อย่างยิ่ง เพราะพายุ เสียงร้องสายฝน และแผ่นดินไหวพร้อมๆกัน ทุกคนในที่นั้นต่างตะลึงในเหตุการณ์อันประหลาดถึงกับนั่งอึ้งกันไป เวลานั้นพลบค่ำพอดี วันนั้นตรงกับวันอังคารที่ 11 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2421 ปีขาล เดือน 9 ขึ้น 11 ค่ำ เวลา 18 นาฬิกา ถึง 19 นาฬิกา ปีที่ 10 ในรัชสมัย สมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว นิมิตหมายอันเป็นมงคลนี้ จึงตั้งชื่อครูบาศรีวิชัยว่า อินตะเฟือน ซึ่งเป็นชื่อเดิมของท่าน ปรากฏการณ์อันมหัศจรรย์นั้นถือเป็นนิมิตอันเป็นมงคล จึงได้ตั้งนามบุตรชายว่า อินตะเฟือน อินทะสะเทือน หมายถึง แม้แต่องค์อินทร์อมรินทร์ยังรับรู้เวลาที่เกิด ทำให้แผ่นดินไหวสะเทือนไปหมด บางคนเรียกนามว่าฟ้าร้อง ตามหลักพุทธพจน์ที่พระพุทธองค์ได้ตรัสว่า ถ้าพระโพธิสัตว์จะอุบัติขึ้นมาในโลกจะต้องปรากฏการณ์แผ่นดินไหวดังนั้น กรณีของครูบาศรีวิชัยนี้ ถ้าถือตามหลักพระพุทธพจน์แล้ว ครูบาศรีวิชัย ก็ต้องเป็นพระโพธิสัตว์พระองค์หนึ่ง ซึ่งอุบัติขึ้นมา เพื่อฟื้นฟูบูรณะปฏิสังขรณ์พุทธสถานต่างๆ ที่สำคัญสำคัญ ทั่วดินแดนล้านนาไทย มาเพื่อสร้างบารมีธรรม เพื่อเป็นพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งในอนาคตกาลข้างหน้า ดังหลักฐานที่ครูบาเจ้าศรีวิชัย ได้จารึกลงในพระไตรปิฎกฉบับล้านนาที่ท่านสร้างขึ้นทุกคำพูดว่า ปรารถนาขอหื้อข้าได้ตรัสรู้ปัญญาสัพพัญญูโพธิญาณ เจ้าจิ่มเทอม อุปสมบท พ.ศ. 2438 เมื่ออายุท่านได้ 17 ปี ได้เป็นสามเณรกับครูบาขัตติยะ หรือครูบาแข็งขะ และท่านนับถือครูบาขัตติยะ เป็นอาจารย์องค์แรก พ.ศ. 2441 อายุสามเณรศรีวิชัยย่างเข้า 21 ปี อุปสมบทเป็นภิกษุ ณ วัดพัทธสีมา วัดบ้านโฮ่งหลวง อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน ครูบาสม สมโพธิ เจ้าอาวาสวัดโฮ่งหลวง เป็นพระอุปัชฌาย์ และได้รับฉายาว่าสิริวิชโยภิกขุ ตั้งแต่บัดนั้นท่านครูบาศรีวิชัย จึงนับถือครูบาสม สมโน เป็นอาจารย์องค์ที่สอง เมื่ออุปสมบทแล้วก็กลับมาอยู่ปฏิบัติธรรม ครูบาขัตติยะได้2 พรรษา ท่านก็ได้ลาไปศึกษา กรรมฐานและอาศัยอาคมกับ ครูบาอุปละ วัดดอยแต เขตอำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน สมัยนั้นชาวลำพูนนับถือท่านว่า เป็นผู้เฉลียวฉลาด ปฏิบัติเคร่งครัด ครูบาอุปละ ได้เมตตาถ่าย ครองวัดปฏิบัติ วิชาอาคม ให้ครูบาศรีวิชัย สมควรแก่ภูมิธรรมเป็นเวลา1 พรรษา จึงได้อำลามาอยู่วัดบ้านปาง ตั้งจิตอธิษฐานปฏิบัติทบทวน ภูมิธรรมพิจารณาวัดปฏิบัติ โดยเคร่งครัดเสมอต้นเสมอปลาย และท่านได้นับถือครูบาอุปละ เป็นอาจารย์ผู้สั่งสอนกรรมฐาน เป็นองค์สุดท้ายครูบาศรีวิชัย ท่านถือสันโดษกินอาหารมังสวิรัติ มาตั้งแต่เด็ก แม้ถือเพศบรรพชิต ท่านก็ฉันมังสวิรัติตลอดชีวิต และท่านได้ดำรงตนอย่างเคร่งครัด ในพระธรรมวินัยอย่างมั่นคง ครูบาศรีวิชัยเป็นศูนย์รวมแห่งจิตใจ ของประชาชน ชาวบ้านเรียกว่า เจ้าตุ ตุนบุญ แปลว่า พระผู้มีบุญมาเกิด เป็นพระที่ชาวบ้านเลื่อมใสศรัทธามาก ตลอดจนชีวิตของครูบาศรีวิชัย ท่านได้บูรณะและสร้าง พระธาตุเจดีย์ วัดวาอาราม และวิหารถนนไม่น้อยกว่า 51 แห่ง ในภาคเหนือ ด้วยอาศัยศรัทธาจากประชาชน นอกจากนี้ท่านยังสร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณชน ส่วนรวมต่อชาติ และพระพุทธศาสนาไว้มากมาย โดยเฉพาะสร้างทางขึ้นดอยสุเทพ และยังได้สร้างวิหารครอบ รอบพระพุทธบาทสี่รอยอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ แม้ในช่วงชีวิตที่สำคัญทั้งสองครั้ง ที่ท่านได้ถูกกล่าวหาอย่างไม่เป็นธรรม แต่ท่านได้ต่อสู้โดยใช้ธรรมและขันติ จนฝ่ายอธรรมต้องพ่ายแพ้ไป จนกระทั่งท่านได้รับการตัดสินให้เป็นผู้ชนะและพ้นจากความผิด จากอธิกรณ์ทั้งปวง และท่านได้รับความเมตตาและเกียรติยศอย่างสูงจากสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมวชิรญาณวโรรส ครูบาศรีวิชัย ท่านได้มรณภาพด้วยอาการสงบ ณ วัดบ้านป้าง อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน ในเวลาเที่ยงคืน 5 นาที 30 วินาที ตรงกับวันที่ 20 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2481 ปีขาน รวมสิริอายุได้ 59 ปี 8 เดือน 9 วัน อัฐิของท่านได้บรรจุที่วัดบ้านปาง อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน วัดจามเทวี จังหวัดลำพูน วัดสวนดอก จังหวัดเชียงใหม่ วัดพระแก้วดอนเต้า จังหวัดลำปาง วัดศรีดงคำ พระเจ้าตนหลวง ทุ่งเอียง เมืองพะเยา วัดพระธาตุชอแฮ จังหวัดชุมแพ จังหวัดแพร่ การดับสังขารของครูบาศรีวิชัยนักบุญผู้ยิ่งใหญ่แห่งล้านนาเป็นที่อาลัยของพุทธศาสนิกชน และชาวภาคเหนือทุกคน